ค่ะ ตอนนี้เรามาหาซื้ออะไรคะ
น้ำมันคิงกับอะไรนะ
อะไรนะที่ลูกชายอยากกินนะคะ
แป้ง แป้งกรอบชุบกุ้ง
ไม่ใช่ลูกอะไรอีกอย่างหนึ่ง อะไรอีกอย่างหนึ่งครับ
ข้าวตังเจ้าสัว
ข้าวตังเจ้าสัวค่ะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวตังเจ้าสัวเลยนะคะ ว่ามีตรงไหนนะคะ
มันไม่เจอ
มาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ได้อะไรมาครับ
น้ำมันคิง
น้ำมันคิงหนึ่งขวดค่ะ หาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะหานะคะว่าข้าวตังเจ้าสัวมีตรงไหนหรือว่าไม่มีนะคะทุกคน
ปาเสียวกลัว
มาดูสิ อยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้เป็นน้ำ
ตรงนี้ไง
ตรงไหนคะทุกคน ดูสิ ตรงไหนเอ่ย อ้าว เจอแล้วตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่
อันนี้ก็คือเจ้าสัวอร่อย แต่ว่า
มันไม่มี
ดูสิคะ มีเปล่า
ไม่มี
ข้าวตังอะไรนะ ข้าวตังเจ้าสัว
มันเป็นข้าวอ่ะ
มีแต่หมูหยอง หมูแผ่นนะคะ
แล้วก็คุณ
โอ้ อดกินเลย ข้าวตังเจ้าสัว
เดี๋ยวไปซื้อเซเว่นก็ได้
เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นนะคะ ลูกชายอยากกิน เดี๋ยววันนี้กิน กินอะไร
กินอะไรอ่ะ
กินอะไร
กิน อิ่มแล้วอ่ะ
โอเค แต่ตอนนี้เราก็หาแป้งกรอบนะคะ ตามล่าหาแป้งกรอบค่ะ
ไอ้แป้งกรอบอยู่
เตรียมวัตถุดิบจะไปทำอาหาร กุ้งชุบแป้งนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ทำกุ้งชุบแป้งแม่อ้อยจะอัดคลิปให้ดูนะคะ ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนครับ ตามไปนะคะ จะหาแป้งกรอบ ตรงไหนลูก มีไหม ตามไปนะคะ ห้างใหญ่มากหาไม่เจอค่ะ อยู่แผนกไหนเราไม่รู้นะคะ ตรงไหนอะ <laughs> ตรงไหนครับ สุดท้ายเราก็หาไม่เจอค่ะ
ลองดูตรงนี้หน่อย
มันอยู่แผนกไหนไม่รู้อ่ะ ห้างทั้งห้างไม่มีค่ะอยู่ตรงไหนคะทุกคน
เป็นไปได้ยังไง
ใช่สิเป็นไปได้ไงอ่ะ มีแค่นี้เหรอคะแผนกแป้งในห้าง
โอ้
แม่ว่าไปซื้อข้างนอกดีกว่า
เออปะ
ไว้ไปซื้อที่ ร้านข้างนอกอะตลาดอะมีแต่แป้งโกกิเนี่ย เราไม่ใช้อ่ะ
เมล็ด
เอาไว้ทำขนมหวานไงนี่ไงอะไรนะมันบอกว่าอะไร
มาละ
ข้าวเหนียวดำลูก
พัน
เออ
ข้าวเหนียวดำทำไมมันเป็นไง
ข้าวเหนียวดำเขามาทำ
อ๋อมันยังไม่ล้างน้ำ
ขนม ไม่มีค่ะทุกคน
ไม่ได้หุงด้วย
ไม่มีอะไรค่ะได้แต่น้ำมันพืชขวดเดียว ดูอะไรอีกคะ ข้าวตังก็ไม่มีค่ะ แล้วอะไรนะแป้ง
แป้งกรอบ
แป้งกรอบก็ไม่มีนะคะโอ้โห ไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลยค่ะ ไม่ได้อะไรจริงๆลูกอมอะไรครับ
มา
ไม่ได้แป้งกรอบ ไม่ได้ ข้าวตังหน้าหมูหยอง แต่จะเอาลูกอมนะครับ ไหนดูซิลูกอม โชว์หน่อยสิ
อยากกินเฉยๆ
โอเค อยากกินลูกอม ยอมใจค่ะไม่ได้ข้าวตังหน้าหมูหยอง ยอมใจค่ะได้อะไรมาครับ
ลูกอม
ลูกอมหนึ่งแท่ง <laughs> โอเคค่ะวันนี้เราขอจบคลิปกันเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้
กดซับสไครบ์ ด้วยค่ะ
แม่อ้อยและอิคคิวพาเพลินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย